สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันนะครับ คราวนี้เป็นโค้งสุดท้ายที่รอคอยนะครับ นะเราไปทำตัวเลขมาแล้วนะครับทำการบ้านมาแล้วที่บอกว่าจะเอารายละเอียดนะครับของหวยสัญจรนะที่จังหวัดสระบุรีนะครับนะเอามาบอกกล่าวกันมานะครับหวยสัญจรสระบุรีคราวนี้นี่นะครับ มีรายละเอียดดังนี้ผู้ว่าอายุห้าสิบเก้าปีนะครับนะรหัสจังหวัดศูนย์สามหกขึ้นต้นด้วยศูนย์สามหก แล้วจังหวัดสระบุรีเป็นจังหวัดลำดับที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ทะเบียนรถผู้ว่าหนึ่งหนึ่งนะ จังหวัดสระบุรีมีสิบสามอำเภอหนึ่งร้อยสิบเอ็ดอำเภอตำบลก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ผมบอกได้เลยนะครับว่าหนึ่งเต็งจ๋าครับงวดนี้นะครับ เลขที่ของ สารกลางจังหวัดก็คือหนึ่งสองสามหมู่หก รหัสไปรษณีย์หนึ่งแปดพัน หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะแล้วยังมีแถมครับนะ ก็คือ นายกคนใหม่คุณเศรษฐาทวีสิน เกิดวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าศูนย์ห้าอายุหกสิบเอ็ดปีอ่าหนึ่งอีกแล้วหกอีกแล้วนะครับ วันโหวตเลือกนายกเนี่ยวันที่ยี่สิบสองนะครับสิงหาสองห้าหกหก เป็นผู้สมัครพรรคเพื่อไทยอันดับที่ยี่สิบเก้าเป็นนายกคนที่สามสิบของประเทศไทยนะครับ ไอ้ที่บอกว่าคนเห็นชอบไม่เห็นชอบงดออกเสียงอะไรเราไม่อ่านนะครับ นะเอาแค่นี้ก่อนก็คืออายุหกสิบเอ็ด โหวตวันที่ยี่สิบสอง นะเป็นนายกคนที่สามสิบอ่าแล้วทีนี้อันสุดท้ายนะครับนะที่กำลังดังเลยก็คือคุณทักษิณกลับเมืองไทยนะอ่าเลขดังทักษิณเขาเขียนอย่างนี้นะแล้วก็ไปเอามาในเว็บนั่นแหละนะเอามาบอกต่อก็คือ ทะเบียนรถนั่งไปศาลฎีกา เลขที่สี่ห้าสามศูนย์หนึ่ง เลขเครื่องบินที่บินมาไทยลงที่ดอนเมือง คือหกห้าศูนย์ วันที่กลับไทยวันที่ยี่สิบสองแสดงว่าหนึ่งก็เต็งสองก็เต็งนะครับว่าเลือกนายกได้วันที่ยี่สิบสองนะทักษิณก็กลับวันที่ยี่สิบสองเลขสองสวยครับนะ แล้วก็มีเลขที่ผมเคยบอกว่าสวยก็คือ ทักษิณปีนี้อายุเจ็ดสิบสี่ แล้วก็ไม่ได้กลับไทยมาแล้วสิบเจ็ดปีก็สี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่ที่ผมชอบเนี่ยแหละครับนะก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือเปล่า <laughs> นะครับแล้วถูกรัฐประหารหาหลบหนีออกนอกประเทศในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับนะทั้งสามอันที่ผมทำการบ้านแล้วก็ไปหาในเว็บไซต์มาบอกต่อนะครับแล้วก็มี แฟนๆนะครับบอกว่าให้อ่านเลข เก้าขั้นตอนให้ฟังอีกรอบนึงได้ครับไม่มีปัญหาครับนะ หวยงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นะ สิ้นสุดการออกรางวัลประมาณบ่ายสี่โมงเย็นจังหวัดสระบุรีเป็นหวยสัญจรนะครับออกวันศุกร์แรมหนึ่งค่ำเดือนเก้าปีเถาะนะครับ นะก่อนที่จะเข้าเก้ากันตอนนี้นะผมบอกได้เลยนะครับว่าคราวที่แล้วเนี่ยมันมีเจ็ดเพราะว่าเจ็ดเนี่ยมันเป็นดาวใกล้โลก วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาที่จะถึงเนี่ยนะครับก่อนวันหวยออกหนึ่งวันเนี่ยเป็นวันที่ทางดาราศาสตร์เขาบอกว่า ทุกๆสามสิบปีเนี่ยนะครับเสาร์จะเข้ามาใกล้โลกครั้งหนึ่งคิดดูวันที่สิบหกสิงหาเนี่ยยังไม่ทันถึงสามสิบเอ็ดสิงหาเนี่ยนะ มันก็มาสามตัวหน้าเลยหนึ่งสี่เจ็ดแล้วยังมาสามตัวหลังของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งอีกก็คือเจ็ดแปดสองเห็นไหมแล้วยังลงมาข้างล่างอีกหกเจ็ดเลขท้ายสองตัวเจ็ดมาเลยเต็มที่เลยนะครับ นะอ่าแล้ววันที่สามสิบเอ็ดสิงหาก่อนวันหวยออกเนี่ยเป็นวันที่ ดาวเสาร์ก็คือเลขเจ็ดเข้ามาใกล้โลกมากที่สุดในรอบสามสิบปีเจ็ดจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับนะเราเอาเก้าขั้นตอนก่อนนะครับ ก็คือหวยออกวันศุกร์มีเลขหกกำลังพระศุกร์คือยี่สิบเอ็ด สองหนึ่ง นะสองหนึ่งนี่สวยครับนะ แล้วก็ ข้อสองหวยออกวันศุกร์มีเลขศูนย์ สี่ ห้าให้เลือก เลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองวันศุกร์มีสาม ห้า หกนะครับ แล้วหวยออกวันศุกร์หลักร้อยมีห้า เก้าหลักสิบมีสาม ห้า หกหลักหน่วยมีหนึ่งงวดนี้ผมบอกได้เลยฟันธงเลขหนึ่งมาแน่นอนตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตารางเลขล็อกถ้าบอกว่าหนึ่งสวยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเป็นวรโคตมะนวางหนึ่งเป็นโคตรนวางอยู่ราศีจักรเป็นเกษตรนี่ราศีสิงห์ขับเข้านวางจักรแล้วก็ยังอยู่ราศีสิงห์เป็นเกษตรไม่หนีไปไหนเป็นโคตรนวางด้วยเป็นเกษตรด้วยหนึ่งไม่แน่นอนหนึ่งตัวดังนั้นแล้วข้อหกตารางเลขล็อกบอกว่า ถ้าหนึ่งมาอย่างเงี้ยมันจะมีเลขไหนให้ซื้อได้บ้างก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า แน่นะครับ อ่ะแล้วก็สัตตเลขข้อเจ็ดวันศุกร์ หนึ่งก็เป็นธนังสี่ก็เป็นโภคาอ่าเห็นไหมหนึ่งสวยไหมอ่านะแล้วข้อแปดทักษามหารูปนะครับมันก็บอกว่า นะเจ็ดเป็นสีห้าเป็นเดชสี่เป็นมูลละอ่านะก็ลองดูแล้วกันนะครับข้อเก้าดวงไทยอยู่ราศีมังกรหนึ่งองศาถ้าออกที่เมืองนนท์เนี่ยจะอยู่ศูนย์องศากว่านะครับแต่ถ้าออกที่สระบุรีเนี่ยมันไปอยู่ใกล้กับ แถวภาคอีสานเนี่ยนะครับเป็นต้นประตูสู่อีสานเนี่ยมันก็จะขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งองศาก็กลายเป็นว่า ราศีมังกรหนึ่งองศากว่าซึ่งก็เป็นวรโคตมะนวางเช่นเดียวกันนี่แหละครับที่ผมว่าเรา สงสัยเหลือเกินว่ามันจะมีเจ็ดไหมตรงที่ว่าลัคนาราศีจักร อยู่มังกร ขับเข้านวางจักรตียางจักรอยู่มังกรร่วมเมริเดียนด้วยนะอ่าทั้งทสมทั้งลัคนาเนี่ยอยู่ราศีมังกรบ้านเบอร์เจ็ดเป็นโคตรนวาง ข้อสอง ดาวเสาร์เป็นดาวใกล้โลก ทุกๆสามสิบปีจะมาครั้งหนึ่งอย่างที่บอกว่าสิบหกสิงหาคมมาทั้งสามตัวหน้าสามตัวหลังและเลขท้ายสองตัวเจ็ดเข้ามาแจมหมดเลยนะครับซึ่งแบบว่าหักปากกาเซียนมากเลยแล้วเราก็ถี่ลอดตาช้างห่างลอดตาเลน ผมจดเอาไว้ตั้งนานแล้ว เนี่ย เห็นไหม ผมก็ลืมดูผมก็โดนกิน <laughs> แล้วนี่ก็เลยกลายเป็นว่าทำไมเอาเรื่องเลขเจ็ดมาพูดนะ ถ้าเป็นการคำนวณมันบอกว่าเจ็ดคราวนี้ น่าจะเด่นอีกครั้งหนึ่งทั้งที่เจ็ดมันเพิ่งออกไปเนี่ยปกติมันก็จะเป็นเลขดับก็คือมันจะไม่มาแล้วเมื่อคืนนี้ลูกศิษย์สามคนสี่คนโทรมาบอกว่าอาจารย์เจ็ดไม่มาหรอกผมคำนวณแล้วเจ็ดมันดับมันไม่มานะเออมันจะมาเลขอื่นอ่ะเราก็ฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่าเราก็บอกว่าลัคนานะมันอยู่บ้านเบอร์เจ็ดอย่างนั้นถ้าเจ็ดมันไม่มาเจ็ดเป็นตัวชี้เป้าได้ไหมเจ็ดเป็นเป็นตัวชี้เป้าในนวังจักรคือมันชี้หกกับชี้ศูนย์กับชี้เก้านะครับดังนั้นแล้วก็เลยกลายเป็นว่า อาจารย์จับให้หน่อยนะก่อนที่ผมจะจับให้นะครับผมจะโชว์หวยกระดานก่อนนะครับ ตามคำเรียกร้อง หวยกระดานนะครับ ผมก็ตีสี่เหลี่ยมไว้เลยมีเลขหนึ่งเลขเก้าแล้วก็เลขสองเห็นไหม ผมตีสี่เหลี่ยมทับไว้เลยมีหนึ่งมีสองมีเก้าเนี่ยนะเป็นตัวเด่นนะครับ ทำไมมันถึงเด่นก็เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยนะครับ มันออกข้างแรม นั้นพอมันออกข้างแรมเนี่ย พระจันทร์ดับมันก็เลยกลายเป็นว่าราหูอมจันทร์แปดเลยมาเห็นไหมอ่าคราวนี้ล่ะคราวนี้มันก็คือข้างขึ้นหมายความว่าวันศุกร์แรมหนึ่งค่ำมันก็ยังอยู่ในระยะห่างของ ขึ้นสิบห้าค่ำนะครับ ใน หนึ่งถึงสอง วันก่อนวันขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยพระจันทร์ยังเต็มดวงอยู่ก็ถือว่าเมื่อพระจันทร์เต็มดวงนะมันก็จะเป็นเกณฑ์มา ข้างแรมราหูมาข้างขึ้นเกตมาเกตคือเลขเก้าดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเกตมานะครับก็เท่ากับว่าเก้าเด่นนะ นะพระอาทิตย์ก็สวยเป็นเกษตรก็เด่นนะครับคราวนี้จันทร์เป็นเกษตร จันทร์ก็เด่นนะครับดังนั้นแล้วเมื่อเอ่อเป็นข้างขึ้นเกตเด่นก็อาจจะเป็นเก้าหนึ่งสองก็ได้นะครับแล้วเก้าเนี่ยนะครับมันตีลังกาเป็นหกได้เพราะว่าเจ็ดในนวังจักรมันไปกอดหกนะครับดังนั้นทำยังไงที่จะไม่ให้มันหลุดประเด็นหรือว่าไม่ให้มันหลุดลอดออกไปจากการซื้อของเราก็คือหมายความว่าถ้าเห็นว่าหนึ่งเด่นสองเด่นนะครับ เมื่อหนึ่งเด่นกับสองเด่นเราก็เอาหนึ่งกับสองเป็นตัวตั้งแล้วเราก็เอาศูนย์ถึงเก้ามาจับ นะก็คือหนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า นะก็ cover แล้วนะครับนั้นแล้ว ทำไมถึงมั่นใจว่ามีหนึ่งมีสองเพราะหนึ่งกับสองเป็นโคตรนวางครับมีความเด่นมากครับแล้วมันเป็นข้างขึ้นครับดังนั้นแล้วเก้าเด่นนะครับเก้ามันก็มีเป็นหกได้ด้วยก็ถือว่า กันเหนียวก็คือหนึ่งสองศูนย์เป็นจนถึงหนึ่งสองเก้านะครับไม่น่าจะหลุดไม่น่าจะหลุดนะครับไม่น่าจะหลุดยังไงก็ต้องได้ตังค์ครับงวดนี้นะครับนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่า วันที่ยี่สิบเก้ากันยานะครับจะมีการสอนวิธีหาหวยแล้วผมก็จะให้ตารางเลขนะเก้าขั้นตอนเนี่ยให้กับทุกคนที่มาเรียนด้วยตารางเก้าขั้นตอนผมจะให้ไปเลยนะครับแล้วก็เลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองผมก็จะให้ไปด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาไปประกอบการ คำนวณหาหวยที่เราจะสอนกัน ก็ยังเหมือนเดิมครับนะค่าสอนนี่นะครับบางบางเจ้าบางสำนักนี่นะค่าสอน สามสี่ แสนบาทนะครับนะก็จะค่อยๆหลอกนะครับทีละหมื่นทีละหมื่นทีละหมื่นก็สุดท้ายก็เสียเงินไป สามสี่ แสนกว่าจะรู้เรื่องว่าโดนหลอกนะครับแต่ของเราสอนแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เรียนตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะจนถึงสี่โมงเย็นเรียนทั้งวันมี coffee break ด้วยที่โรงแรมเบอร์เคียประตูน้ำวันที่ยี่สิบเก้า เรียนจบแล้วได้ประกาศนียบัตรนะครับจากสถาบันนะครับโหราศาสตร์ชลบุรีโดยรับรองด้วยกระทรวงศึกษาธิการนะครับถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับกระทรวงศึกษาธิการออก ประกาศนียบัตรให้ในนามของโรงเรียนโหราศาสตร์ชลบุรีรับรองโดยกระทรวงศึกษานะครับแล้วเราก็ได้ตารางเลขล็อกไปด้วยได้ตารางเก้าช่องไปด้วยนะครับในราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ มาเรียนกันทั้งวันได้มาเจอตัวจริงเสียงจริงด้วยนะครับแล้ววันนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะสอนหาหวยงวดต่อไปให้ด้วยก็ถือว่ากำไรหลายต่อนะครับนานๆเนี่ยนะครับแล้วก็จะได้ออกจากถ้ำสักทีหนึ่งนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ออกจากบ้านมาสามปีแล้วครับหน้าบ้านยังไม่ไปเดินเลยครับนะครับกลัวโควิด แก่แล้วครับนะถ้าไม่สบายขึ้นมามันลำบากครับยากลำบากและการรักษานะแล้วก็ถือว่าเป็นการ meeting เจอกันนะครับแล้วก็ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับแฟนๆนะครับอยากจะเรียนหาหวยอยากได้ตารางเก้าช่องอยากได้เลขล็อกเลขวิ่งของอาจารย์สิงห์ทองนะครับแล้วก็วิธีหาหวยของผมนะครับนะก็มาเจอตัวกันจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้มาเจอกันได้มาคุยกัน ได้มากิน coffee break มาคุยกันนะครับแล้วมาเรียนกันมาเจอกัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ add ไลน์เบอร์นี้เลยครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับก็คือ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม แปด สอง เก้า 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 หรือ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก สาม เก้า ห้า แปด ห้า นะครับแล้วก็ข้อที่สอง สักคิ้วนี่นะครับเดือนตุลาลูกสาวผมจะกลับไปกาตาร์ดังนั้นแล้ว ยังให้ราคาพิเศษอยู่จนถึงเดือนกันยายนเลยนะครับก่อนจะไปเนี่ยนะครับจากราคาเต็ม สี่พัน บาทนะครับนะค่าเรียนเป็นแสนนะครับแต่ว่าเราก็ เอามาให้ในรายการผมเท่านั้นนะครับก็คือให้ในราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกันนะครับนะ ลูกค้ามาสักเนี่ยนะครับแทบทุกวันเลยนะครับมีความสุขมากเลยครับมีตื่นมานี่เท่ากับว่าเขามีคิ้วเลยนะครับสวยงามนะครับไม่ต้องวาดคิ้วไม่ต้องลำบากนั่งเป็นชั่วโมงกว่าจะวาดให้มันสวยได้นะครับนี่เราก็สักออกมาสวยเลยนะครับก็ถือว่าประชาสัมพันธ์เรื่องที่สองให้โปรโมชั่นเรื่องสักคิ้ว ประชาสัมพันธ์เรื่องที่หนึ่งก็คือเรียนหาหวยวันที่ยี่สิบเก้ากันยาโรงแรมเบอร์เคียนะครับโรงแรมเบอร์เคียประตูน้ำนะครับวันที่ยี่สิบเก้า ไปที่โรงแรมแล้วถามประชาสัมพันธ์ได้เลยว่า โหราสายมูนะครับนะอยู่ไหนชั้นไหนนะครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์โรงแรมเขาก็จะบอกเองครับว่า จัดลงจัดงานที่ชั้นไหนก็ไปที่ชั้นนั้นเลยแล้วมาเจอกันแปดโมงครึ่งนะครับมาเรียนนะครับ แล้วก็ข้อที่สามก็คือช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยผมจะได้มีรายได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เก็บค่าสมัครค่า วี ไอ พี ค่าอะไรผมไม่รีดไม่ไถนะครับเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าทุกคนก็ลำบากเดือดร้อนนะครับต้องการที่จะหาเงินเล็กๆน้อยๆมาพอเป็นค่ากับข้าวค่าเรียนค่ากินค่าอยู่นะครับนะเราไม่ทำบาปทำกรรมกับคนที่ จะต้องการที่จะหาเงินหาทองมาเลี้ยงครอบครัวนะเพราะว่าเว็บไซต์หลายเว็บไซต์เลยเนี่ยนะครับก็ก็มีวิธีที่จะรีดไถเงินของท่านทางอ้อมเนี่ยแหละครับนะแต่เราไม่เอาเพราะเราอยู่ยั้งยืนยงมาเป็นสิบปีได้เนี่ยนะครับเพราะว่าเราไม่เอาเงินจากลูกค้านั่นเองนะครับเราได้เงินจาก YouTube นะแล้วถ้าคุณชอบผมรักผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดรูปกระดิ่งให้ผมหน่อยผมจะได้มีรายได้จาก YouTube แค่นั้นแหละครับนะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับนะแล้วมาเจอกันทุกๆอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งออกเทปครั้งหนึ่งคราวนี้ จำไว้นะครับหนึ่งกับสองเป็นตัวเด่น แล้วคุณก็เอาตัวอื่นมาใส่แค่นั้นเองแหละครับได้ตังค์แล้วครับขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่รออยู่ขอให้เป็นเศรษฐีทุกคนสวัสดีครับ